ได้ของแถมเต็มถุงป้าไหนดูสิของแถมของป้าน่ะ ว้าวไหนดูดิว้าว นี่ได้ อุ้ยป้าดูสิที่เต็มเลยอะ มาค่ะ วันนี้ไปดูไม่ใช่ไปดู <laughs> ไปช้อปปิ้งมา อีกแล้วมาดูกัน มาดูกัน ว่าได้อะไร อืมอันนี้ ระวังแตกจันสุดาระวังแตก ดูทีละชิ้น อันนี้ไม่ได้ช้อปปิ้ง อันนี้มีอยู่แล้ว แต่ดัน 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 โอ้อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย ใบเสร็จเอาเก็บไปก่อน เบิกกับใครไม่ได้ โอ้ อันนี้อยากนำเสนอมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือสุดยอดมาก อ่ะโอเค หมดละ อันดับแรก จะชวนหลานสาวมา painting กัน ซื้อนี่มา สี่ชิ้น นี้ เล็กๆสำหรับ painting จะให้เอลล่ามา painting กันค่ะ ซื้อถาดสีมาด้วย อันนี้เป็น เป็นฟองน้ำนะคะ อันเล็กอันใหญ่ เอาไว้จุ่มสีแล้วก็มา tap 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 อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือเอลล่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค แล้วก็ซื้อสีมา นี้ ก็ซื้อพู่กันมาด้วย ไปเจอกลิ่นนี้มา อันนี้เป็นน้ำมันเหรอ เป็นน้ำมันสำหรับทำให้กลิ่นหอมในบ้านอะ เรียกไม่ถูก <laughs> เรียกไม่ถูก ฉันชอบซื้อ จริงๆก็จะซื้อ เอ่อ แตกต่างกันไปนะ บางครั้งก็ยี่ห้อนี้ บางครั้งก็ยี่ห้อโน้น ถูกบ้างแพง แพงบ้าง ก็แล้วแต่ที่ไปเจอว่ากลิ่นอะไรนะคะ วันนี้ไป ไปเทสกลิ่นนี้มา กลิ่นนี้มารู้สึกว่าชอบ หอม นี่นะคะ ทำให้บ้านหอมๆ อยู่คนเดียวก็ชอบ อะไรแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก <laughs> หอมหอม หอมค่ะ หอมมาก นี่ก็ปิด อันนี้สวมเอาไว้เฉยๆ นี่ แล้วก็ไปวางไว้ตรง ตรงมุมไหนก็ได้ มาตาดาดา <laughs> น่ารักไหม แก้วไว้ดื่มกาแฟดื่มชา เฉพาะคริสต์มาสใช้ได้นานหลายปีจนเบื่อกันไปเลย อันนี้ไปเจอมาน่ารักดีเดินผ่านสองรอบว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อสรุปซื้อ ถามว่ามีไหมมี แต่ก็เห็นมันน่ารักก็เลยซื้อ อันนี้คืออะไร เวลาเราดื่มชาใช่ไหมคะ ถุงชาเนี่ย อ่า นี่แก้วชาใช่ไหม สมมุติว่าอันนี้เป็นถุงชาแล้วกัน อ่า เนี่ยถุงชาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเวลาเราออกมาเนี่ย เราก็จะหาถ้วยหาอะไรใส่จริงๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันมีที่ใส่เฉพาะเลย มันน่ารักนะ ไร้สาระไหม <laughs> ไม่ไร้สาระหรอก สามยูโร เกือบๆอ่ะ อีกนิดเดียวก็สามยูโร แม่เป็นคนที่ชอบดื่มชาเนาะ อันนี้สำหรับ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้สำหรับใส่ชาแล้วก็เอามาใส่ในแก้วนี้ อ่า ถ้าเราไม่ใส่ ไม่ ไม่ซื้อชาที่เป็นถุงสำเร็จเนาะ ที่มันเป็นผงอะ ตักจึ๊บ แล้วก็ใส่อย่างนี้ค่ะ อันนี้ภูมิใจเสนอมาก ให้ดูของแถม วันนี้ไปเจอพนักงานที่น่ารักมาก บี เอ อ่ะ เจอ บี เอ ที่น่ารักมาก ทั้งๆที่ลูกค้าเต็มร้านเนาะ แต่รู้สึกว่าเขาให้เวลากับเรามาก แนะนำใจเย็นบอกโน่นนี่นั่น จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจไปซื้อสิ่งนี้เลย แต่เพราะ บี เอ น่ารักแนะนำดีใจเย็น ก็เลยซื้อดูสิ ซื้อ ดูที่อยากจะอวดก็คือของแถม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ว้าย โอเค หนึ่ง คุชชี่นะจ๊ะ เอาร่วงไปไหนละ นี่ คุชชี่นะ สอง Dolce Gabbana สี่ ห้า เป็นน้ำหอมนะคะ แท้นะคะ หก ใครเคยได้เยอะแบบนี้ไหม เจ็ด แปด อันนี้ของแถมนะ ของแถม อุ้ย ยังมีอีก ยัง ว้าว โคลเอ เก้า ว้าว กุชชี่ สิบ โอ้ my god ยัง ยังไม่หมด ว้าว มาจากอบ ว้าว นี่ของแถมนะ เอาจริงๆนะ ซื้อของร้านเนี่ยมาบ่อยซื้อน้ำหอม อ่าวันนี้บอกให้ก็ได้ว่าซื้ออะไรมา ซื้อน้ำหอมนะ ซื้อน้ำหอมมาก็หลายครั้งนะ ได้ของแถมของสำหรับ test ก็เรียกอะไรสำหรับทดลองอะ่ะ ก็หลายครั้งแต่ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ แล้ววันนี้ไปซื้อกับป้าพัดป้าพัดก็ได้เยอะแบบนี้เหมือนกัน ป้าไหนดูซิของแถมของป้าน่ะ ว้าวไหนดูดิว้าว นี่ได้ บางบาง บี เอ บางคนอ่ะเขาขี้เหนียวนะ ให้แค่สองชิ้น หรือไม่เราต้องถาม อืมแต่คนนี้หยิบให้เลย โอ้โห ถูกใจมากได้กุชชี่ดูสิ หอมมาก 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 แล้วนี่กุชชี่ทั้งสามอันแล้วนี่ดอยชกาบาเนี่ยว้า เลิศแล้วนี่ที่ซื้อมาวันนี้ หอมมาก อยากดูไหมคะ เดี๋ยวให้ดู ซื้อมาใช้เองไม่ได้เป็นของขวัญใครก็แกะไปเลยเนาะไม่ต้องรอคริสต์มาส เพราะว่าคริสต์มาสก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แกะให้ดูนะคะ ปกติใช้รุ่นนี้อยู่ที่เป็นสเปรย์อะแบบฉีด แต่วันเนี้ยนี่เขาเชียร์แบบอันนี้มา เป็นลูกกลิ้งน้ำหอม อย่างนี้ อืม โอเค ว้าหอม ปกติเคยใช้แต่เป็นสเปรย์เนาะ เป็นแบบนี้ก็ดีนะ พกพาแล้วก็ไม่ต้องฉีด ให้ฟุ้งไปโดนคนอื่นเนาะ อย่างนี้ดีเนาะ แล้วก็แบบจุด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 หอมมาก ยี่สิบมิลลิลิตร ได้ของแถมมาขนาดนี้ <gasps> พรุ่งนี้ไปอีก